สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกลางโคกกลางดงคือเก่าค่ะพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ ไปค่ะ ว่าเฮาสิหมานเห็ดอีหยัง ไปลุ้นไปตามกันเลยค่ะ ทาปากสีเห็ดกอพี่น้อง เพื่อได้เห็ดกอเนาะ <laughs> เห็ดละโงกสองดอกพี่น้อง สวยๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งเขาก่ำพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาก่ำหรือเห็ดผึ้งดำ แต่ดอกนี้บ่ดำเนาะ ไข่หนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง <laughs> เห็ดหน้ามุมหน้าเมา เห็ดละโงกสองบานพี่น้อง จะเขาเก็บจังได้ เก็บเห็ดก็ได้ จ้า หมู่เอิ้นหา โอ้ย หัก ดอกน้อย เอ้ย ดอกกำลังดีนี่ละป้า ว่า คิดว่าต้นกอมันจุ่มกันอยู่ มันเป็นตานั่นแท้ซั่นดอก กอน้ำนม นะ แม่น เห็ดถ่าน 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 กำลังอ่อนๆ เห็ดถ่านน้อยๆ อ่อนๆ เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน อ่อนๆ เลย สี่ห้าดอก เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนว่าหมู่ใหญ่บ่ เห็นอยู่นี่สี่ห้าดอก เห็ดกอจ้าพี่น้อง เห็ดกอขาแดง อ๋อ เห็ดถ่านอีกแล้วพี่น้อง อ๋อ ของดำ <laughs> ดำบ่แดงก็เอา มื้อนี้บ่มีเห็ด เอา ค่อยลอยออกมามื้อนึง หน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ หอยหยังกินบุ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดเผิ้งนกยูง เอ้ย เห็ดเผิ้งสาดก่อน เห็ดแดงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ บ่แม่นเห็ดกอค่ะ เห็ดแดง เพราะว่ามันดอกบาน หยาดเห็ดบกกินอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย หยาดบงกืออีกแล้วพี่น้อง เห็ดบก เห็ดบกน้อย เห็ดบกดอกหนึ่ง ย่างมาดีๆ เด้อเฒ่า เหยียบเด้อ ย่างมาดีๆ เด้อเฒ่า เหยียบหมู่บักใหญ่เลยเด้อน่ะ
เคยมาตอนเกี่ยวอีกนะ
แตก เห็ดหน้างัว หน้างัวน้อย อันน่ะเป็นน้ำไป เป็นสายอยู่นะ สายน่ะ นั่นน่ะ เห็ดหน้างัวหมู่นี่พี่น้อง จุ่มกันอยู่ เห็ดหน้างัวสีนี้มันบ่หืนเด้พี่น้องนะ เป็นสีขาวแบบนี้ ดอกหนา เห็ดหน้างัวดอกหนา หน้าเพิ่นก็สีลื่นๆ เนาะค่ะพี่น้อง แต่เห็ดหน้างัวแบบนี้มันสิบ่หืนพี่น้อง แต่อีกซุมหนึ่งมันสิหืน หน้าเพิ่นสิบ่ลื่นเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นสีขาว อันนั้นสิออกสีแดงๆ หน้าเพิ่นสิบ่ลื่นปานใด ลื่นคือกันนะ แต่บ่ลื่นเหมือนกับชนิดนี้ ชนิดนี้มันจะกินแซ่บกว่า ขามันสิยาวๆ ค่ะ สิบ่หืน เห็ดเผิ้ง แต่อันนี้เห็ดเผิ้งอีหยังบุพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้อยู่ แต่อันราชันลืมชื่อมันเนาะค่ะ ลักษณะเพิ่นหัวเพิ่นสิเทาๆ แต่ว่าข้างล่างเพิ่นสิแดงๆ สิล่ะ แต่ว่ารสชาติจะมีรสชาติขมคือกันกับเห็ด แต่ว่าหอกสิขมหน่อยกว่าเห็ดเผิ้งขมอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิแข็งดีค่ะ เห็ดเผิ้งอีหยังเม้นมาบอกหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ ชื่อว่าเห็ดเผิ้งหยัง แต่ว่ากินได้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าออกรสชาติขมปะแล่มปะแล่ม ออกเป็นหมู่คือกันนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้ออก ขาแข็งดี ที่สำคัญบ่มีแมงเจาะ ดอกใหญ่ดอกหนา
พอเรียกอยู่ เต็มตาแล้วเตี้ย ฮะ เต็มตาแล้วเตี้ย เต็มตาแล้วเตี้ยซั่นเนาะ
นี่สองดอก
ว่าที่ไปถามเจ้าเนาะว่า นี่หาไปทางใด
เห็ดเผิ้งเขาก่ำพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาก่ำหรือเห็ดเผิ้งดำ แต่ดอกนี้บ่ดำเนาะ พี่น้องเบิ่งเห็ดหน้ามุ่ย เห็ดบกเห็ดหน้ามุ่ยนั่นละป้า เป็นเงาเป็นเงาอยู่ ฮะ ไหน อันใด อันนี้ติ เห็ดเผิ้งตัวน่ะ
เอ้ยติ ก็เห็ดอันนี้ มันก็ได้ดอกนึง ขนมก็มาหาหมู่มันเป็นดอกน่ะ เห็ดเผิ้งอันแดงๆ ขา
มันขม แต่ว่าสนุกมักมัน
เอาไปลาบ
เออ บ่หัก บ่หัก บ่แตกดี นี่เป็นจีน้อยหลายๆ เห็ดเผิ้งตองน่ะกำลังออก เห็ดกอเขาพี่น้อง เห็ดกอเขาหรือว่าเห็ดกอน้ำนมเพิ่นก็เอิ้นเนาะน่ะ นี่ เห็ดกอเขา เห็ดกอน้ำนม แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นเห็ดบกก็เอิ้น จักว่าชื่อใดกันแน่ เห็ดละโงกงามหลายพี่น้อง สวยงาม อีกไข่หนึ่ง โอ้ย ผึ้งกันหลายพี่น้องเอ้ย ตอม โอ้ เห็ดละโงกใหญ่พี่น้อง ท่อกำปั้นบ่ มึง ท่อกำปั้นบ่
ตายเบี้ย เห็ดตายเบี้ย กินบ่ได้ กินบ่ได้
<laughs> ใหญ่แฮงพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่พุ้น เนี่ย อยู่ดอกเดียวทนๆ <laughs> กินได้บ่ล่ะเนี่ย <laughs> ก็มาอยู่กลางเดียวแท้ อยู่ดอกเดียวทนๆ คักแท้ <laughs> เห็ดกอพี่น้อง เห็ดบกนั่นแหละ <laughs> เห็ดบก โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อของเห็ดบกเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดบก เห็ดบกอ้อยต้อยเลยมื้อนี้
มันย่างวนนี่หลายเทื่อเลย
เอาออกเป็นเงา
ห้อยสอง ห้อยสองมุมปาดเอาอยู่มือ
เห็ดบกกำลังเป็นจูมเป็นจีพี่น้อง อ้าว หัวหลุด เก็บเห็ดบ่งามเลย มือหนัก
เส้นเก่า
ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเฮาคนละตาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดรวมค่ะ มื้อนี้เห็ดรวมแม่นเห็ดละโงกก็มีบานแน่จูมแน่ ปนๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้กะตาราชัน อันนี้กะตาตุคม กะตาป้าเทียน โอ้ กะตาป้าเทียน งามงามงาม อันนี้กะตาพอลีนะคะ ผู้ที่ร่วมเลาะป่ากับราชัน ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ที่ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ นำเด้อค่ะ สิพากันฟ้าวกลับบ้านแล้ว ย้านเห็ดเน่า ฝนก็ทำท่าสิมาแล้วพี่น้อง สาธุแม่ ตกอีกให้เห็ดละโงกรอบหน้าออกอีกนะแม่